สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มอมดนะครับ อยู่กับผมมดมอมดเช่นเคย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปจับมดในธรรมชาติกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นห่วงว่าการจับหรือขุดรังมดจากธรรมชาติมาเลี้ยงเนี่ยจะเป็นการทำลายระบบนิเวศ และไม่ดีต่อตัวมดที่เราขุดมา ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสำหรับสายพันธุ์ของมดที่ผมจะมาจับในวันนี้เนี่ยถือเป็นข้อยกเว้น เพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน Alien species หรือก็คือสายพันธุ์รุกรานต่างถิ่นที่แย่ที่สุดในโลกเลยแหละครับ ดังนั้นการกำจัดหรือลดจำนวนประชากรพวกมันในธรรมชาติเนี่ยจะส่งผลดีต่อระบบนิเวศ และสายพันธุ์มดท้องถิ่นมากกว่านะครับ สำหรับสถานที่ที่ผมจะมาเดินหามดในวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยสวนหน้าบ้านของผมเนี่ยแหละครับ โดยสภาพของสวนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ริมคลองเป็นพื้นที่ติดแหล่งน้ำและก็บริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะโดนมนุษย์รบกวนอยู่เรื่อยๆเลย เพราะว่าคลองหน้าบ้านผมเนี่ยมีปลาเยอะพอสมควรและคนก็ชอบมาตกปลากันนะครับ ก็จะมีเศษซากสิ่งของของคนอยู่ทั่วพื้นที่ไปหมดเลย ซึ่งสภาพแวดล้อมแบบนี้แหละครับเป็นที่อยู่ในฝันของเจ้ามดที่เราจะมาหาในวันนี้เลย ก่อนอื่นเรามาดูโฉมหน้าของเจ้ามดรุกรานต่างถิ่นที่เราจะมาจับกันในวันนี้ดีกว่า โดยผมจะเอาน้ำหวานกับแมลงสาบเรไรมาวางล่อไว้ให้พวกมันออกมากันนะครับ หลังจากนั่งรอมาสักพัก ในที่สุดมดที่เราตามหาก็เริ่มกรูกันเข้ามากินอาหารที่เราเอามาล่อแล้วนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของมดที่เราจะมาจับกันในวันนี้ มดพันธุ์นี้ก็คือ Yellow Crazy Ant หรือก็คือมดนำ้ผึ้งนั่นเอง ที่มันได้ชื่อว่ามดนำ้ผึ้งเนี่ย ก็น่าจะมาจากสีตัวของมันที่เป็นสีเหลืองน้ำผึ้งนี่แหละครับ ส่วนชื่อ Yellow Crazy Ant เนี่ย ก็ได้มาจากพฤติกรรมการขยับตัววิ่งไปมาอย่างบ้าคลั่งเดาทางไม่ถูกเวลาพวกมันถูกรบกวนเนี่ยแหละครับ สำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้ามดพันธุ์นี้เนี่ย ก็คือ Anoplolepis gracilipes โดยชื่อ species gracilipes เนี่ย แปลว่า slender legs ซึ่งสาเหตุที่มันได้ชื่อ species นี้มาเนี่ย ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าได้มาเพราะอะไร ก็เห็นได้ชัดๆอยู่จากขาที่เรียวยาวเตะตาของมันนะครับ เจ้ามดนำ้ผึ้งเนี่ย เป็นหนึ่งในสายพันธุ์มดรุกรานต่างถิ่นที่แย่ที่สุดเลยแหละครับ ถ้าถามว่าแย่ขนาดไหน ก็ขนาดที่ว่ามีชื่อติดอยู่ใน top หนึ่งร้อย Alien species ที่แย่ที่สุดในโลกเลยแหละครับ ยังไงก็ตามถิ่นกำเนิดของมันยังไม่ชัดเจนนะครับว่าคือที่ไหน แต่พวกมันเนี่ยชอบสภาพอากาศแบบร้อนชื้น และก็กระจายตัวไปหลายที่ทั่วโลกเลย เช่น อินเดีย เอเชีย แอฟริกา ออสเตรเลีย เป็นต้นนะครับ สาเหตุที่มันเป็น alien species ที่แย่มากๆเนี่ย ก็เพราะพฤติกรรมที่ดุร้ายกับมดพันธุ์อื่น แต่ไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่กับมดนำ้ผึ้งด้วยกันเอง แถมเจ้ามดตัวนี้ยังเป็น polygynous หรือก็คือสามารถมีราชินีได้หลายตัว ทำให้รังของมันมักจะมีขนาดที่ใหญ่มากๆ และสามารถรุกรานสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองได้อย่างไม่ยากเย็นเลยแหละครับ อย่างในแอฟริกาตะวันออก มันก็บุกโจมตีรังนกพื้นบ้าน หรือที่เกาะคริสต์มาสออสเตรเลีย พวกมันก็ไปสร้าง super colony ขนาดมหึมาเลยแหละครับ โดยในพื้นที่เพียงแค่ หก ตารางเมตรเนี่ย สามารถพบราชินีที่ทำหน้าที่ออกไข่ได้เป็นพันตัวเลย และด้วยจำนวนที่มากมายมหาศาลของมันนี่แหละครับ มันจึงสามารถฆ่าปูที่เป็นสัตว์เจ้าถิ่นบนเกาะคริสต์มาสไปเป็นล้านล้านตัวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นนักทำลายระบบนิเวศตัวจริงเลยนะครับสำหรับเจ้ามดพันธุ์นี้ ได้ทำความรู้จักกับเจ้ามดนำ้ผึ้งมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้เราก็มาเริ่มเดินหารังของมันกันเลยดีกว่าครับ โดยในการตามหารังของเจ้ามดนำ้ผึ้งในวันนี้เนี่ย ผมก็จะพยายามพลิกดูตามใต้ขอนไม้ในกระถางต้นไม้หรือใต้เศษสิ่งของที่คนเอามาทิ้งกันนะครับ เพราะมดนำ้ผึ้งเนี่ยมีพฤติกรรมการสร้างรังที่หลากหลายมาก ทำให้มันสามารถปรับตัวได้ในสภาพแวดล้อมต่างๆได้อย่างดี มันสามารถทำรังด้วยการขุดดิน อาศัยในขอนไม้ผุ ใต้กองใบไม้ หรือแม้แต่ในกระถางต้นไม้ก็ยังได้เลยครับ ปรับตัวเก่งจนน่ากลัวเลย ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมมันถึงได้ติดท็อป หนึ่งร้อย Alien species ที่แย่ที่สุดในโลก หลังจากพยายามเดินหามาได้สักพักหนึ่ง ผมก็เจอหนึ่งในรังของมันที่อยู่ใต้แผ่นกระเบื้องแล้วล่ะครับ โดยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการจับมันด้วยการโกยทั้งรังของมันเข้ากล่องที่ผมเตรียมมาเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นต่อไปผมก็จะค่อยๆต้อนเจ้ามดพวกนี้ให้เข้าไปอยู่ในหลอดทดลองนะครับ โดยวิธีเอามดเข้าหลอดทดลองเนี่ย ผมก็จะปิดหลอดทดลองให้มืด แล้วก็วางลงไปในกล่องเลย เดี๋ยวพอพวกมดเห็นว่าข้างในหลอดทดลองปลอดภัยเนี่ย เขาก็จะค่อยๆย้ายเข้ามาอยู่กันเองนั่นแหละครับ หลังจากผมรอให้พวกเขาค่อยๆย้ายเข้าหลอดทดลองไปเป็นเวลาหนึ่งคืน การย้ายมดเข้าหลอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็สามารถเห็นได้แล้วนะครับว่าในรังของมดที่เราจับมาเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ารังของเจ้ามดนำ้ผึ้งรังนี้เนี่ยเป็นรังขนาดกลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่ มีไข่ตัวอ่อนแล้วก็ดักแด้อยู่พอประมาณ แต่ที่ผมสนใจจะดูมากที่สุดเนี่ยก็คือจำนวนราชินีของรังนี้ครับ เพราะก็อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าเจ้ามดพันธุ์นี้เนี่ยเป็น polygynous ดังนั้นเราก็มาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่ารังนี้เนี่ยมีราชินีทั้งหมดกี่ตัว ตัวที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดตัวนะครับผม ถือว่าเป็นจำนวนราชินีที่ไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับเจ้ามดพันธุ์นี้ ไว้เรามาดูกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเจ้าราชินีทั้งแปดตัวนี้จะออกไข่เยอะและเร็วแค่ไหน หรือพอเราย้ายเจ้ามดรังนี้เข้าบ้านใหม่แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ก็สามารถติดตามได้ในคลิปต่อๆไปเลยนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความสนุกจากคลิปของเรากันนะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ